ใครว่า Honda Accord จะเป็นรถหรูได้แค่อย่างเดียว คันนี้ผมจับจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อย บอกเลยว่าขับออกไปโคตรเท่ และจากป้ายแดง1.4 ล้านกับ1.5 ล้านมาวันนี้ราคาเหลือไม่ถึง 600,000 บาท ใครที่อยากได้รถเก๋ง D segment เน้นหรูสักคันหนึ่งแต่อยากผ่อนแค่หมื่นต้นๆ คันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์ครับ นี่คือ Honda Accord เครื่อง 2.0 ตัวท็อปสุด EL รถปี 2018 คันนี้มี Honda Lane Watch ให้แล้ว ออปชั่นจัดเต็มและอย่างที่บอกนะคันนี้ได้ทั้งหรูได้ทั้งซิ่ง ยางใหม่4เส้นและล้อแม็กขอบ 18 ป้ายห้อยยังอยู่รู้ได้เลยว่าเป็นมือหนึ่งครับ ผมบอกเลยว่าออกไปโคตรเท่เพราะเป็นแม็กซิ่งด้วย รถสีเทาเดิมโรงงานไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%ไมล์วิ่งมาแค่ 114,000 โล ให้ดูภายใน Accord ผมบอกเลยว่าเรื่องออปชั่นไม่ต้องคุยอยู่แล้ว เพราะน่าจะตัวท็อปสุดของ Honda ครับพวงมาลัย multifunction cruise control จอกลางกล้องถอย Honda Lane Watch มีให้ครบหมดและคันนี้เบาะไฟฟ้าให้มาทั้งคู่หน้าแล้ว และจากราคาป้ายแดง1,400,000เกือบ1,500,000มาวันนี้จัดไปครับ 599,000 บาท ผ่อนแค่ 1,800 บาทตลอดสัญญาและที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ราคานี้เหลือแค่คันเดียวนะครับผม ถ้าสนใจไม่ต้องรอติดต่อเข้ามาได้เลยครับ